สวัสดีครับผมเตียงนะครับ มีนักดนตรีท่านหนึ่งนะครับขอคำแนะนำ ในการเล่นเพลงเพลงชื่อเพลงอะไร โปรดเถิดดวงใจอ่าเพลงโปรดเถิดดวงใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตาม เท่าที่ผมมีความรู้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือเวลา มันมีสองแบบนะครับว่าเราจะเล่นแบบให้ให้เหมือนหรือจะเล่นแค่เอาเล่นให้ต่างอาจจะใช้คำพูดนี้ก็ได้เล่นให้เหมือนกับเล่นให้ต่างนะครับ คือเพลงเดียวกันเนี่ยเราถ้าเราเล่นให้เหมือนเนี่ยนะครับ ข้อแรกเนี่ย ก็ควรจะได้ฟังเพลงจริงนะครับฟังเพลงฟังเพลงจริงแล้วก็ ฟังดูว่าตรงไหนเนี่ยมันมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นส่วนสำคัญของเพลงนะครับ ก็ก็ต้องเล่นตามนั้นนะครับก็ต้องต้องเรียกว่าแกะนะครับ แล้วโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเนี่ยถ้าจะเล่นให้เหมือนเนี่ยน่าจะต้องบอกว่าต้องต้องแกะทุกเม็ดเลยนะครับ ส่วน การถ้าถ้าเราเล่นแบบไม่ซีเรียสมากเนี่ย คือแม้กระทั่งการใช้โน้ตเนี่ยครับโน้ตมันก็ไม่สามารถที่จะ ไอ้บรรจุรายละเอียดต่างๆเข้าไปได้นะ เขาเรียกไม่สามารถโนเทตไอตัว รายละเอียดของเพลงเนี่ยได้หมดหรอกนะครับโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเนี่ยผมคิดว่าคนเขียนโน้ตเนี่ยก็ ผมก็ไม่รู้ใครเขียนนะนะอาจจะไม่ใช่ เจ้าของคนแต่งอาจจะไม่ใช่นักดนตรีที่เล่นก็อาจจะเป็นคนหลังๆที่มามาเขียนโน้ต วัตถุประสงค์การเขียนโน้ตเนี่ย เขาก็อาจจะเขียนแค่ให้ให้ใกล้เคียงให้มันเล่นได้นะครับหรืออาจจะบอกว่า ลดระดับ ไอ้ความยากส่วนที่มันยากๆแบบลูกทุ่งเนี่ยให้มันคนมันอ่านเข้าใจง่ายแล้วก็ไปไปประยุกต์เล่นเองอย่างนี้ก็ก็อาจจะเป็นได้นะครับ สักครู่นะครับ อ่า คราวนี้อ่า คือ เพลงลูกทุ่งเนี่ยมีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ต้องอ่าขยันแกะบ่อยๆคือผมเนี่ยเล่น accordion มาก็ไม่ไม่รู้เลยนะว่าเทคนิคลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นยังไงจนกระทั่งไปแกะเพลงหรือไปสังเกตของ เพื่อนๆนักเล่น accordion ด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็ ก็เริ่มจะสังเกตเห็นมันมันเป็นประสบการณ์นะครับที่ที่จะเริ่มจะสังเกตเห็นว่าอ๋อ สำเนียงลูกทุ่งเนี่ยมันมันต้องมีลักษณะอย่างนี้การ ยืดจังหวะการหน่วงจังหวะการไม่ลงตรงจังหวะเป็นอย่างนี้ การ โน้ตตัวเดียวที่เราฟังเป็นโน้ตตัวเดียวเนี่ยมันอ๋อจริงๆมันมีสามโน้ตเลยเว้ยมัน มันสะบัดมาสามโน้ตเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเอ่อเป็นสิ่งที่เราต้องต้องใช้ประสบการณ์ใช้ความสังเกตนะครับ อ่าเดี๋ยวอ่าผมมา สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอปิดมือถือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนโทรเข้ามาแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะหยุด อ่า โอเค คือข้อแรกเลยเนี่ย accordion มันมี register เสียงนะครับถ้าเรา ถ้าถ้าตัวที่ไม่มี register มันก็จะเป็นเสียงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเสียง musette เนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าถ้าเลือกได้เนี่ยถ้าเราไปแกะ intro เนี่ยผมก็ประหลาดใจว่าผมตอนแรกผมนึกว่า intro ใช้เสียง musette นะครับแต่ intro เนี่ยจริงๆใช้เสียงนี้นะครับเสียงเสียงกลางเสียงเดียวนะครับ เนี่ยเสียงกลางเสียงเดียว ไม่เชื่อลองไปฟังดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ คืออันนี้ผมจะสอนเทคนิคการเล่นมือเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับ ด้วยการที่ผมจะลองเล่นให้ให้ชมหนึ่งรอบก่อนก็แล้วกันโดยที่เน้นด้านนี้แล้วกันมือมือซ้ายยังไม่เล่นยังไม่สนใจนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าภาพมันตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอีกที เดี๋ยวผมขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้ถ้าเปิดถ้าเปิดคาราโอเกะ backing track ช่วยก็น่าจะสนุกขึ้นนะครับมันได้ feel มากขึ้น อ่าแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเอ่ออย่างผมเล่นเนี่ยผมผมเล่นสองมือได้เนี่ยผมก็จะเล่นฝั่งคอร์ดไปด้วยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คีย์ F นะครับเพลงเพลงนี้ อ่าแล้วท่อนพอเข้าท่อนร้องเนี่ยอ่าเราเล่น accordion solo เราค่อยเปลี่ยนมาเป็นเสียง musette ก็ได้ครับจะได้ไม่ไม่ซ้ำซากนะครับ อ่าอันนี้เราก็เขาเรียกว่าใช้ ใช้การทำเพลงเมโลดี้ของเพลงเนี่ยครับเราก็เล่นตามได้เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องแกะละเอียดมากก็ได้นะครับท่อนท่อนร้องเนี่ยอันนี้เราก็เล่นตามได้ คราวนี้ผมจะลองลองเจาะไปในรายละเอียดนะครับคือเพลงลูกทุ่งเนี่ยอ่าสมมุติว่าผมใช้ เอ่อถ้าเราไม่ฟังนะเราเราเราใช้การทำแล้วเราเล่นตามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เอ่อเนี่ยนะครับโปรดเถิดดวงใจ เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าลูกสะบัดลูกเอ่อลูกเขาไม่รู้เรียกอะไรวะ เนี่ยมันมาจากอีกโน้ตหนึ่งมันใช้สองโน้ตนะครับ อ่าซึ่งเราต้องฟังเราถ้าเราเรารู้เทคนิคเนี่ยแต่เราไม่สามารถอ่าสร้างเอ่อความพอดีได้ว่ามันใช้เทคนิคตรงไหนเนี่ยผมสมมุติผมใส่หมดเลย อย่างเงี้ยมันมันก็มันก็อาจจะเยอะไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมันก็มีบางโน้ตใส่บางโน้ตไม่ใส่เราเราก็ต้องไปไปฟังแบบละเอียดเลยนะครับคือการเวลาแกะเพลงเนี่ย ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราต้อง กอซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยเป็นอาจจะเป็นสิบรอบหรือยี่สิบรอบเลยก็หรือจะเป็นร้อยรอบเลยก็ไม่รู้แหละเอ่อแต่โดยทั่วไปเนี่ยมันถ้าเราเราฝึกมาอย่างพอแล้วเนี่ยนะครับมันเราอาจจะฟังแค่ สามรอบสี่รอบเนี่ยมันก็อาจจะพอเพียงแล้วนะครับแต่ว่าคนที่เริ่มต้นฝึกแบบใช้เอียร์เนี่ย เราก็อาจจะต้องฟังหลายรอบ ผมแนะนำใช้โทรศัพท์มือถือนะครับอ่ามันก็จะมีแอปใน Android นะครับชื่อ Audipo นะครับ A U D I P O เนี่ยนะครับ มันเสียเงินด้วยนะครับประมาณสักร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าไปเสียดายเงินนะครับเพราะว่าถ้าถ้าต้องการฝึกดนตรีแอปนี้ดีมากนะครับ แล้วก็มี คือคือพิมพ์คำว่า audio speed change ก็ได้นะครับ audio speed change เจอแอปไหนมามันอาจจะมีฟรีก็ได้นะครับอ่า คือคุณสมบัติของแอปที่ที่เราต้องการเนี่ยคือข้อแรกเนี่ยเขาเรียกว่าทำ เอ บี repeat ได้เราโหลด เอ็ม พี สาม เพลงไหนก็ได้นะครับมันมันให้เราโหลดเข้ามาแล้วมันก็จะเห็นเห็นหน้าตาเป็นกราฟเห็นเป็นทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนภาพเวฟอะแล้วมันก็จะให้เรากำหนดหัวท้ายได้ว่าเราจะเอาช่วงไหนที่ที่ให้มันเล่นนะครับ หัวท้ายที่ให้มันเล่นเนี่ย เอ่อเราก็เลือกเลยจับ ปั๊บหัวอยู่ตรงนี้ท้ายอยู่นี้ intro นะ อาจจะไม่ต้องทั้ง intro ด้วยซ้ำสมมุติว่าเราเปิดมาเนี่ยมันเตอเรเรเรเนี่ยเออเราสนใจแค่สามโน้ตเนี่ยเตอเตอเรเรเราก็ฟังให้มันชัดเลยแล้วเราก็ลองเล่น เออเราต้องรู้คีย์ก่อนนะก็เพลงนี้หลายท่านก็เล่นมาในคีย์อื่นแต่แต่ผมไปลองเปิดฟังด้วยตัวเองไปลองแกะเองเนี่ยผมก็พบว่ามันมันมันเป็นคีย์ F อะนะครับแต่แต่อาจจะมีเวอร์ชั่นอื่นที่มันเล่นในคีย์อื่นก็ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่เหมือนกัน อ่าผมฟังมันก็เป็นเงี้ย แล้วไอ้ลูกเนี่ยมันสำคัญมากลูกลูกสะบัดผมไม่รู้เรียกชื่อเป็นวิชาการมันว่าอะไรอะนะ เนี่ยไอ้ตัวแรกมันจะต้องแบบ อย่าง ซึ่งหลายครั้งผมก็ก็ก็เล่นไม่ได้อย่างที่ใจอยากจะเล่นนะครับผมรู้ว่ามันมันจะต้องเป็นยังไงแต่บางทีนิ้วมันก็ไม่ อย่างตัวแรกโตโตตัวแรกมันก็ต้องหยุดด้วยนะครับมันตัวมันจะสั้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็ค่อยๆเพิ่มความยาวไปจากเตอเตอเตอตอเดอเดอเนี่ยก็แกะแค่นี้ก่อนเลยตอตอเตอเน เนี่ยแล้วค่อยลากต่อไป แล้วก็เปิดแล้วลองเล่นตามไปพร้อมกับเทปนะครับว่าเอ้ยมันมันใช่หรือยังแล้ว โดยเฉพาะส่วนนะครับคือถ้าจะเล่นให้ได้เหมือนเนี่ย ลูกทุ่งเนี่ยมีเสน่ห์ตรงส่วนด้วยนะครับตรงส่วนนอกจากลีลาของการสะบัดของการ พรมนิ้วอ่า ก็มีเรื่องของส่วนที่มันหน่วงๆด้วยนะครับการที่ไปเล่นตัวตัวดำตัวยกตัวขาวตัว เอ่อคาเบ็ดอะไรตรงๆเป๊ะๆเนี่ย มันมันขาดเสน่ห์ของ ของเพลงไปนะครับคือจริงๆก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะเพลงลูกทุ่งนะครับคือมันก็ขาดเสน่ห์ไปหมดอะถ้าถ้าเล่นเพลงไหนแบบตรงๆนะครับแต่ว่าลูกทุ่งเนี่ยผมคิดว่าเสน่ห์ของของเพลงลูกทุ่งไทยเนี่ยมันมันอยู่ตรงนั้นจริงๆอะนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวผมลองอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องออกไปละ อ่า อ่าเห็นไหมครับผมเปลี่ยนนิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าคือมันจะต้องไหลไปเรื่อยครับเพราะบางทีนิ้วเราหมดแล้วเนี่ยเราจะใช้นิ้วก้อยต่อมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมต้องทดนิ้วนะครับ อ่า เนี่ยผมเอานิ้วนี้ลงก่อนนิ้วนางลงก่อน แต่ผมก็ต้องเอานิ้วกลางมาทดเพราะผมรู้ว่านิ้วนางจะต้องใช้ต่อไปนะนิ้วนางผมจะต้องใช้ต่อไปผมก็เอานิ้วนี้มาลงเพราะมันเล่นโน้ตนี้สองครั้ง อ่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วนะว่าว่ามันสะบัดโน้ตไหนบ้างก็แกะมาอย่างคร่าวๆหยาบๆนะ อ่าแล้วไอ้ตอนโน้ตยาวๆเนี่ย เทคนิคของ accordion อีกอันหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้ถุงลมนะช่วยในการวิบาโต้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าถ้าใครใครเล่นกีตาร์เล่นไวโอลินมาก็จะรู้รู้จักการวิบาโต้เงี้ยเหมือนเล่นลูกคอแหละครับเราใช้ sense ของการร้องเพลงก็ได้ ตรงเนี้ยก็ก็ใส่หนักอีกจัดหนักเลยนะครับตรงเนี้ย แล้ว dynamic ก็ต้องดังขึ้นด้วย อ่าแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยสมมุติเราใช้ sense ของการร้องนะ ไทย เราเราก็อาจจะเล่นแค่เราถ้าเราใช้ sense เราก็คงได้ยินแค่เนี้ย อ่า แต่จริงๆมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นดู อ่าตรงนี้มันเป็นอย่างไง จริงๆมันโน้ตมันเป็น หวังเสียงของพี่เนี่ยมันแต่โน้ตมันเล่นเงี้ย อ่า เหมือนรวบโน้ตเนี่ยนะครับส่วนมันก็จะรวบๆนะ อ่าแทนที่ หรือเปล่าเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้อีก อ่าอย่างเงี้ยนะ อ่า เตเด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 เตเดเดเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องจำให้เป็นเฟสเลยนะครับไปแยกไม่ได้แล้ว อ่าตรงนี้ตรงนี้ต้องต้องใช้การแกะจริงๆนะครับไม่งั้นเราเราจะแกะออกมาไม่ได้ ตรงนี้ตอนท่อนจบนะครับในในเพลงเขาจะเล่นอย่างเงี้ย อ่ามีโน้ตตัว เอ มาด้วยนะครับตัวลา เลย นะครับ เออ คือถ้าเรา เราใช้แบบหยาบๆเราก็อาจจะเล่นเงี้ย เราคงคิดไม่ถึงว่ามันจะมีโน้ตตัว A โผล่มานะครับ เนี่ยเราคงคิดว่ามันมีแค่เนี้ย อ่าถ้าไปฟังดีๆมันจะมีโน้ตตัวนี้ อ่าเนี่ยนะครับแล้วเทคนิคของการใช้วิบาโต้ช่วยก็คือจับอย่างนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ตอนตอนตอนที่ดึงออกหรือดึงเข้าเนี่ยก็ใช้การเขาเรียกการการสั่นเล็กๆนะครับสั่นสั่นอย่างเงี้ยจับประคองมือแล้วก็เราเราลองสั่นแบบใหญ่ๆก่อนก็ได้กดโน้ตโน้ตสักตัวนะครับกดโน้ตสักตัวแล้วลองสั่น เนี่ยสั่นแรงๆเลยก็ได้อย่างเงี้ย อ่า อ่าแรงๆก่อนแล้วค่อยต่อไปค่อยค่อยเบา อ่ามีมีเหมือนไวโอลินนะครับมีตอนแรกมีสั่นห่างๆแล้วก็ค่อยๆ เหมือนลูกคอนะครับ อ่า อ่านะครับผมก็แนะนำเทคนิคได้แต่ตัวเองก็ไม่ได้เล่นเชี่ยวชาญมากนะครับคือมันมันต้องฝึกฝนนะครับเพลงลูกทุ่งไทยเนี่ยมัน เรียกว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองเล่นให้ฟังอีกอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเสียงแรกเนี่ยมันเป็นเสียง middle นะครับเสียงหรือเสียงแคลริเนตนะ อ่านะครับ ก็ส่วนอาจจะผิดไปจากเทปนิดหน่อยนะครับอ่าอ่าคือคือผมก็รู้ว่าบางบางท่อนเนี่ยตรงท่อนเนี้ย เนี่ยต้องเล่นให้เนียนให้เป๊ะเลยนะครับคือถ้าจะเอาให้ให้ว่ากันไปเป๊ะแต่ว่านั่นแหละครับมันอยู่ที่ ความตั้งใจเราจะจะดีไซน์การเล่นเนี่ยเอาเอาให้เหมือนหรือเอา ยอมว่าให้มันมันต่างแบบไพเราะก็ได้จริงๆมันไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนนะครับคนที่ที่มีเซนส์ด้านด้านดนตรีเนี่ยอ่าอย่างเช่นคน อย่างอาจารย์เตี๋ยวเนี่ยยกตัวอย่างเลยมีมีเซนส์ในการเล่นเพลงลูกทุ่งไทยเนี่ยคือเล่นไม่เหมือนเป๊ะทุกโน้ตนะไม่เหมือนต้นฉบับแต่ว่ารู้ว่าเล่นยังไงให้ไพเราะได้อ่านั้นเขาเรียกว่าคนมีเซนส์นะครับ โอเคขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ